ค่ะ และสำหรับของที่สั่งจาก LAZADA ในครั้งนี้ก็จะเป็นตัว iPad นะคะ Gen เก้า รุ่นที่เป็น Wi-Fi ขนาด สิบ นิ้วนั่นเองนะคะ เพิ่งจะมาถึงก็แกะกล่องโชว์เลยนะคะว่า iPad ที่สั่งจาก LAZADA เนี่ย จะเป็นยังไงนะ ก็เขียนว่าเป็น LazMall นะ ที่ชื่อว่าร้าน Apple Flagship Store นะ ใช้เวลาสั่งประมาณไม่เกิน สาม วัน ก็เพราะว่าสั่งในช่วงกลางคืนของวันเสาร์เนอะ สั่งช่วงกลางคืนวันเสาร์ของก็วันจันทร์ก็มาถึงแล้ว รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ สั่งในช่วงที่มันเป็นช่วง Payday ของ LAZADA เขาอะเนาะ Payday แล้วก็พวก Flash Sale อะไรพวกเนี้ย มา เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดู และนี่ก็เป็นด้านหลังของกล่องเขา ก็จะเป็นรุ่นขนาดความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเนาะ แล้วก็หลังกล่องก็จะเขียนมาแหละว่ามีอะไรมาให้ในกล่องบ้างนะ อ่ะ แกะดูเลย รวมถึงการถ่ายคลิป ไม่ใช่การถ่ายสิ การอัดเสียง การตัดต่อคลิป ชิ้นนี้ก็คลิปคลิปนี้นะ ก็เป็นคลิปที่ตัดโดย iPad เจ้า iPad เครื่องนี้นี่แหละ ตัดต่อคลิปนะ ใช้เครื่องนี้เลย สำหรับ รุ่นราคานี้ก็ สิ่งที่ส่งมาให้ก็จะมีแค่ อะแดปเตอร์กับสายชาร์จอะเนาะ ไม่มีปากกา ไม่มีคีย์บอร์ดนะจ๊ะ <laughs> อดเลย มา ลองเปิดเครื่องดูกันเลยดีกว่า สำหรับปริมาณแบตเตอรี่ที่บรรจุมาให้ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ นี่หน้าจอเปิดเครื่อง พอกดเข้าไปก็จะเข้าสู่หน้าของการ ตั้งค่าเริ่มต้นเนาะ ภาษาลงทะเบียนต่างๆ ก็กดกดไป สำหรับกวางซึ่งก็ใช้แต่ โทรศัพท์รุ่น Android มาโดยตลอดนะคะ ก็จะยังไม่คุ้นเคยกับระบบปฏิบัติการ iOS เนาะ เปิดเครื่องมาก็จะงงๆว่าเอ๊ะ จะต้องตั้งค่ายังไงไปต่อ จะต้องกดอันไหน ก็จะยัง ไม่ค่อยคล่องนะ เท่ากับ คนที่ใช้ เอ่อ โทรศัพท์ Apple อะไรพวกนี้มาอยู่แล้วเนาะ <laughs> ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน อา โอเค แล้วก็เข้ามาสู่หน้าภายใน <chuckles> หน้าจอการใช้งานของเครื่องได้สำเร็จนะ กว่าจะผ่านด่านการตั้งค่ามาต่างๆเข้ามาได้นี่เล่นเอางงทีเดียว ก็ไม่เคยใช้ iOS มาก่อนเนาะ ถามอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร <chuckles> ก็ดูซิว่ามีแอปอะไรมาให้ในเครื่องบ้าง ก็จะประมาณนี้นะ เครื่องเปล่าเนาะ ก็ให้แอปมาเยอะอยู่นะ ก็คงจะพื้นฐานของเขาละมั้ง นี่ก็เป็น iPad เป็นระบบ iOS เครื่องแรกที่ใช้งานเลยนะ คงต้องศึกษาเรียนรู้กันอีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะ <chuckles> ดูสิ มันกดอะไรตรงไหน ไอ้อะไรมันอยู่ตรงไหนบ้างคลังแอป และก็มีประมาณเท่านี้นะสำหรับการ Unbox เปิดกล่อง iPad ใช้งานครั้งแรกนะ นี่ตัวเครื่อง ด้านหน้าด้านหลัง ก็จะเป็นรูปแบบที่คุ้นตากันเนาะ ที่เคยเคยเห็นกัน ก็ประมาณนี้แหละจ้า